ติดขาเหรอ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาสาด้วยหัวใจวันนี้ พาท่านมาชมบรรยากาศในวัดโคกหม้อจังหวัดราชบุรีเพราะวันนี้มาหาพระอาจารย์วินัย เพราะว่ามีความทุกข์อะไรต้องให้ท่านช่วยเนาะ เรื่องการค้า ท่านเก่งนะคะ
วันนั้นเราเข้าห้องน้ำ
ที่บ้านเวลามีปัญหา ชีวิตเราไม่มีความสุขทำงานมีอุปสรรคอะท่านช่วยได้ วันนี้หลานชายขับรถมาเราเพิ่งมาถึงแล้วในกุฏิท่านมีหมาตั้งหลายตัว แต่เขาจะคุ้นเคยกับคนที่มาที่วัดนะคะกระดิกหางต้อนรับเลย
ไหน
นี่มีอาหารเม็ดนี่ปูผ้านอน
อ๋อ
นั่งก่อน
แมว
นั่งก่อนเราอะต้อนรับจริงๆเดี๋ยวสิขอกราบพระตอนโอ้โหมือสะกิดอีกโอ้โหดูสิ โอ้ยนั่งก่อน เดี๋ยวสิมาสวัสดีอะไรเนี่ย จะกราบพระได้ไหมเนี่ย
มันได้กินหมาแมวแกแล้วมั้ง
วันนี้ยังไม่ได้เล่นหมาแมวไหนเลย
มันถึงได้เข้า
ดูดิมือสะกิด นั่งลง นั่ง ขนนี่เกลียนจริงๆ ไปนั่งโน้นถอยไปหน่อย
เดี๋ยวนี้หลวงพ่อยังมียันอยู่หรือเปล่าคะวันนี้
ถอยหลังไปหน่อยสิ ถอยหลังหน่อยสิ
ฮะ
ยันหลวงพ่อยังมีอยู่ไหม
ถอยหน่อย อะไรล่ะ
ยันอะไรอ่ะ
ที่เคยเอาไปติด
อายันนะ
ที่บ้าน
ดูสิ
แต่ของหลวงพ่อเป็นสติ๊กเกอร์นะ
มีพยัน
ดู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  ดูก็ทำ
สติ๊กเกอร์
ดูเลย จะนั่งไหว้พระได้ไหมเนี่ยสะกิดไม่เลิก
หมดแล้วมั้ง หาแล้ว
อะไรนั่งก่อน
เพื่อนเขาก็ฝากบอกให้ขอหลวงพ่อไปให้หน่อย
นั่งก่อนยังไม่ได้ไหว้พระเลย
เปิดเองนะ
เฮ้ยก็เปิด เมื่อกี้ก็มือเปิดเข้ามาแล้ว
เปิดประตูเข้ามาด้วย ช่วงเย็นพระก็จะทำความสะอาดวัดกันนะคะกวาดลานวัด <laughs> แต่หมาตัวนี้อ้วนน่ะ ขนยาวด้วย ค่ะเดี๋ยวเราไปไหว้ท่านท้าวเวสสุวรรณด้านนู้นกันนะคะ
เดี๋ยวนี้หลวงพ่อ วินัยท่านเป็นเจ้าอาวาสแล้วเหรอคะ ท่านเป็นเจ้าอาวาสป่ะ มาตั้งแต่สมัยท่านอยู่ที่นี่
เมื่อก่อนมาท่านอยู่กุฏินี้ใช่ไหม
กุฏิเล็กๆไอ้กุฏิเก่าเนี่ย
เคยขึ้นไป
สมัย30 ปีที่แล้วอ่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยขึ้นไปนั่งเนี่ยกุฏิท่านห้องเล็กๆริมเนี่ย แล้วตรงนี้เป็นศาลาอะไรคะเนี่ย
ศาลาหอฉันครับ
อ๋อหอฉัน
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ใช้แล้วครับส่วนมากจะอยู่ใช้ข้างล่าง โอ้30 ปีก่อนมา
อ๋อตรงนู้นเรียกว่าด้านหน้าเหรอ
ใช่ครับ
นี่คือหลังวัดเหรอเนี่ย
เมื่อก่อนถ้าสมัยก่อนด้านนี้คือด้านหน้าวัดแต่สมัยนี้คือด้านนี้คือด้านหน้าวัด ครับ มันเปลี่ยนไปแล้วแต่ก่อนถ้าเมื่อก่อนผมคือหน้าวัด
ชมรมชาวตำบลโคกหม้อสามัคคี เจ้าอาวาสอยู่ ผ่านตรงนี้มาก็คือเนี่ยเขาเล่นบอลกัน
ด้านอนุพงศ์และอนุพงศ์ส่งมาที่ก็ ขึ้นนำ 1-2 ครับตาอวยตาอันครับสมพงษ์กายาสู้ครับ
ตรงนี้ก็เป็นหน้าวัด เมื่อกี้ขับรถเข้ามาด้านนี้ตรงนี้เป็นหน้าวัด
ขึ้นวัด พวกแผนไทยขอที่สมศักดิ์ออกมาที่พรธวัฒน์ พรธวัฒน์ไหลมาที่เจษฎา เจษฎาออกมาที่ดันเอก ดันเอกยกออกมาที่พรธวัฒน์ พรธวัฒน์มองแล้วจ่ายมาที่สมศักดิ์สมศักดิ์ยกมาที่เจษฎาพรเจษฎาที่บอยช่วยลูกนี้แม่แล้วพุทธิวัฒน์ต้องชมลูกนี้
ค่ะพ่อราหู ท้าวเวสสุวรรณเดี๋ยวจะมาขอพรท่านท้าวเวสสุวรรณนะคะ
โอ้ขยันครับออกบอลกว้างสนามมาทางด้านพิยา วิทยาลำเลียงบอลเลียง
กราบนมัสการ
อนุพงศ์มองแล้วยังไม่จ่ายยกมาโอ้โห
พ่อพิฆเนศ
ลูกนี้แม่โอ้โห
หลวงพ่อทุกๆองค์
ปีทางด้านพัทยาอภิยาคืนรอแต่ว่า
สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังส
อนุพงศ์ยกผิดจังหีวะลูกนี้ เจริญพร
เดี๋ยวเรามากราบไหว้พระกัน
โยเก โอเคได้ครับพอพ่อครับพ่อให้จัดกัน เอกชัยทำได้ดีครับตรงนี้ ออกบอลมาให้ทางด้านหัวไทยอยู่ที่ธนัท ส่งมาทางผู้ สมบูรณ์ออกขวามาทางพิยา วิทยาลูกนี้ โอเค บอลอยู่ที่ ชัยวัฒน์ มา ยังไม่ได้ครับตรงนี้แล้วย้อนกลับมาทางนครไปเองนี่กระชากสวยนครแล้วนครจ่ายมาลูกโอ้โห ไปคนละทางครับตรงนี้พอวัดตัดบอลได้สวยแล้วออกบอลมาทางด้าน อานนท์ แล้วมาที่พรวัฒน์ พรวัฒน์ไหลมาสวยลูกนี้ รัดแล้วลงมาแล้ววิทวัฒน์ชัยสิงห์ไปก่อน แล้วขวาตอนนี้ซ้ายโอ้ ไปติดผู้เดียวกันเองครับแล้วสงสารลูกบอลมาไม่ลูกนี้สะเทียนเก็บบอลได้ สาเทียนพาบอลมาแล้วสาเทียนคนเดียวเจอกับอนุพงศ์จะทางอยู่สาเทียนไหลมาอนุพงศ์แล้วตัวต่อตัวอนุพงศ์เอกชัยวะว้าว โห สมศักดิ์ย้อนเข้ามาใหม่ครับ แต่ลูกนี้อยู่ที่พันย้อนกลับมาที่เอกชัย เอกชัยยกมาทางด้านชัยวัฒน์ ชัยวัฒน์มาแล้วลูกนี้ชัยนี้แล้วโอ้โหเก็บซักห่างลงไปนิดนึงครับแล้วมาที่นคร นะขอนไหลไม่ผ่านแล้วชัยวัฒน์ออกมาทางด้านวิทยา มีปัทยาเพียงทางแล้วปัทยาลูกนี้ปัทยารออยู่หน้าปัทยาว่า
มากราบไหว้ตรงนี้
อาจารย์เบียร์ด้วยครับวันนี้ทีมงานผิดพลาดประการใดต้องขออภัยในโอกาสนี้นะครับ
เป็นวิหารนะคะ เป็นพระสงฆ์ที่สวยงามมีหลวงพ่อทันใจ
เจอกันครับ 28 29การกุศลครับขอให้ทุกท่านร่วมบุญร่วมกันครับ
ไปค่ะเดี๋ยวเราไปขอพรหลวงพ่อทันใจกัน
ขอบคุณทุกทีมครับวันนี้เดินทางกลับโดยปลอดภัย
ทำการค้าก็ขอให้ได้สำเร็จทันใจ
สวัสดีทุกท่านครับ
เมื่อกี้เราไหว้
ครับก็
ท่านท้าวเวสสุวรรณด้านนี้นะคะ
ขอบคุณท่าน ผู้ใหญ่ไม้นะผู้ใหญ่ของเราเนี่ยที่ว่าท่านก็ให้การสนับสนุนขอบคุณทุกๆทีมครับ
ตรงนู้นเขาเล่นกีฬากันเสียงดังเลย
วันนี้มาส่งท้ายถือว่าไม่มีอุปสรรคอะไรนะ ก็ ปลอดภัย
ต้นทองอุไรเหลืองสวยเชียว
แล้วก็นักกีฬาก็ไม่มีอุปสรรค
ถามที่พม่าติดแกนด้วย
ไม่เป็นไรวันนี้ถ้ามาอ่านเรื่องที่3ก็ได้เดียว6หลังครับวันนี้ อยาก
ท่านตัวสูงอะชี้หน้าผากไม่ถึงนะ
เออ
เพราะชี้หน้าผากให้ถึงเลย <laughs> นิด โอ้ยไม่ได้กินนมมั้งเนี่ยตัวเตี้ย
มาถึงแค่ตรงนี้
<laughs> ต้องเอาโต๊ะมาปีน นิ้วนี้ชี้หน้าผากไม่โดนใช่ไหม
รู้กันได้นะก็รู้กันก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าป้าอันเป็นทีมน้องใหม่ฮะสมพงษ์กัญญาก็ลองชนะที่ระดับสองครับ
นี่ นิ้วนี้ นิ้วนี้ ได้แล้ว
วันนี้
ที่จะไปร้านอาหารนั่งแบบไหน
นี่มีต้นโพใหญ่มาก ต้นโพใหญ่มากต้นนี้สงสัยจะเป็นร้อยร้อยปีแล้วดูสิใหญ่มาก
ใช่
5 คนโอบไม่รอบหรอกนะ
10แล้ว
ใหญ่มาก เมื่อก่อนเขาเรียกว่าวัดโคกหม้อเดี๋ยวนี้ชื่อวัดสิริเจริญเนินหม้อ จังหวัดราชบุรี
ชื่อเพราะ ตะวันองค์นี้แล้วตะกี้นี่นะ
กำลังเดินออก เลื่อนรถออกมานอกวัดแล้ว เดียมาขอพรท่านก็สบายใจ
อืม
เผื่อจะกลับไปได้อะไรดีๆไว้เงินไว้ทำบุญกฐิน องค์พระศรีวลี
มีชื่อเก่าด้วย ชื่อเก่าชื่อใหม่อยู่ด้วยกันเลย
เออเนี่ยชื่อเก่าไว้นะวัดโคกหม้อ
เนี่ย ชื่อป้ายวัดเนี่ยวัดโคกหม้ออำเภอเมืองเดี๋ยวได้เป็นวัดสิริเจริญเนินหม้อ
ถามทุกท่านเลยวะ
ก็ยังรักษา
รถข้างหลังใหม่
คำว่าหม้ออยู่ ตลอดทางจะมีต้นทองอุไรเหลืองอลาม ตรงนี้เป็นสนามบอล
นึกว่าปืนมาดูก็เล่นเบตอง
แสดงว่าตอนนี้เขาไปทำเมนใหม่อยู่กลางสนามตรงนู้น เวลาสวดเสร็จใส่ก็ใส่รถเข็นไปนะ โอ้ไม่ได้มาหลายปีจำทางไม่ได้เลย
30 กว่า30 ปีไม่เสีย30 กว่าปี
ตอนนั้นมาทำอะไรที่ราชบุรีไม่รู้แล้วก็มาแวะ เนี่ยต้องยูเทิร์นสะพาน
รถเฉาก๊วยชากังลาว
จากฝั่งนู้นยูเทิร์นกลับมาฝั่งนี้
กินไหมล่ะแม่
เออ
น้ำตาลนี่
ต้องปักหมุดมานะเนี่ยไม่งั้นมาไม่ถูกแน่
เออต้องให้เขาใส่น้ำตาลน้อยๆเอาไหม
ไม่น่าเอาดูขายทุกอย่างอย่าเลย
เออ
แสดงว่าชากังลาว รับมา
นี่ถ้าไม่ปักหมุดนะออกมานี่ไม่รู้จะเลี้ยวไป
ไม่ใช่ลาวจริง
ลาวปลอม
ตรงไหนเหมือนกันนะเนี่ยวิ่งมั่วเลย ตรงนี้เป็นสะพาน
เรื่องประกวดนี้ไม่มีเลยนะ
เดินทางกลับกรุงเทพกันแล้วนะคะ2 ชั่วโมงค่ะเข้ากรุงเทพอาจจะรถติดนะ
ใช่
5 คนโอบไม่รอบหรอกนะ